ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ในคลิปนี้นะครับก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับซีรีส์รวมเทคนิคต่างๆที่คุณอาจจะยังไม่รู้ในเกม Rov นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่3แล้วนะครับสำหรับหัวข้อในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ ข้ามขื่อ แบบนี้นะฮะ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการรวบรวมเทคนิคต่างๆครับเกี่ยวกับการเล่นกับหินกับขื่อทั้งหลายนะทุกคนรวมถึงบอกวิธีในการทำด้วยนะครับแล้วก็มีตรงจุดไหนบ้างนะที่จะสามารถที่จะเล่นแล้วก็ทำได้นะครับทุกคนโอเคเราไปดูกันเลยดีกว่าครับบริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมร้านเติมเกมราคาสุดคุ้มสุดประหยัดเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นมีเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมายปลอดภัยแน่นอนเพราะใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นนะครับและอย่าลืมแอดไลน์ Golden เติมเกมและติดตาม Facebook Fanpage Golden เติมเกมเพื่อรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆโปรคุ้มๆก่อนใครบอกเลยคุ้มทุกเกม
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปกัน พี่มีร้านขายเกม Rov มาแนะนำ ชื่อเพจแอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม Rov ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin สวยๆ ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ
โอเคครับก่อนอื่นเราก็ต้องมาเริ่มกันที่ flicker กันก่อนเลยนะครับอย่างแรกปกติแล้วเนี่ยทุกคนเวลาจะข้ามหินหรือข้ามขื่อเนี่ยทุกคนก็จะทำประมาณนี้ใช่ไหมครับเดินมาติดนะครับผมแล้วก็ค่อย flicker ข้ามไปนะครับจริงๆทำแบบนี้มันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกครับแต่ว่ามันก็มีวิธีที่มันสามารถทำได้อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับทุกคนก็คือการทำประมาณนี้นะครับทุกคนสังเกตดูนะครับว่าการที่เราลาก flicker ไปเนี่ยทุกคนลองเล็งกันดูดีๆนะครับผมตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องให้ระยะปลาย skill ของ flicker เนี่ยมันเลยไปฝั่งตรงข้ามเลยก็ได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกดปล่อยได้เลยนะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราปล่อยปุ๊บเนี่ยเราก็จะถูก warp ข้ามไปเกินระยะของ flicker ที่มันเคลื่อนเหตุเลยนะทุกคนตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ระยะเนี่ยถูกเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผมก็คือเหมือน flicker เราเนี่ยมันจะไกลขึ้นนะทุกคนตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นพื้นฐานนะครับของการข้ามขื่อเล็กๆแบบนี้นะเดี๋ยวมันจะมีอีกหลายๆจุดนะครับที่มันสามารถใช้ flicker ข้ามแล้วก็เห็นผลได้ชัดมากๆนะครับแบบมันจะไกลเพิ่มขึ้นแบบว่าแทบจะเท่าตัวเลยนะทุกคนบางจุดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยครับมาที่จุดแรกก่อนเลยนะครับที่ผมจะแนะนำนะการเล่นกับมุมหินนะทุกคนก็คือตรงจุดนี้นะครับทุกคนสังเกตดูนะครับว่าระยะของ flicker เนี่ยยังไงมันก็ไม่ได้ข้ามไปฝั่งนู้นครับคือมันจะอยู่ประมาณเลยกลางๆของหินไปนะครับแต่ว่าตรงจุดนี้เนี่ยเราสามารถใช้ flicker เนี่ยข้ามไปได้เลยนะครับทุกคนก็คือมันจะเพิ่มระยะของ flicker ค่อนข้างเยอะมากนะตรงบริเวณตรงหินนี้นะครับซึ่งการข้ามหินได้แบบนี้นะครับเราก็จะสามารถเล่นกับ combo ต่างๆได้นะอย่างในกรณีนี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างเป็นแก๊กให้ดูแล้วกันนะเพราะมันจะได้เห็นภาพชัดๆครับตรงนี้เนี่ยเราจะเปิด ulti นะครับผมดูดนะครับแล้วเราก็ค่อย flicker เนี่ยข้ามหินไปเลยครับตรงนี้เนี่ย ulti เราเนี่ยมันจะกระโดดแบบไปไกลมากนะทุกคนแล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถเอียงมาทางขวาทางพุ่มนี้ก็ได้เหมือนกันนะตรงนี้แล้วแต่ทุกคนนะครับว่าในสถานการณ์นี้เนี่ยทุกคนต้อง flicker ไปทางไหนนะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่าการที่หินก้อนนี้เนี่ยมาเล่นได้นะครับผมเจ้าหินก้อนที่อยู่ข้างล่างตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถเล่นได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นหินเรียกว่าก้อนเดียวกันเลยก็ได้นะครับผมแต่มันแค่แบบกลับภาพกันกลับด้านกันคนละมุมคนละฝั่งประมาณนั้นนะครับ ต่อมาครับจุดที่2ตรงนี้นะครับผมจะเห็นค่อนข้างชัดมากนะครับว่าระยะของ flicker เนี่ยปลาย skill ของ flicker เนี่ยมันไม่ได้ข้ามไปเลยนะครับแต่ว่ามันสามารถข้ามไปได้นะทุกคนตรงนี้เนี่ยสามารถทำได้ทั้ง2ฝั่งเลยนะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับผมคือสามารถทำได้หมดเลยนะทุกคนตรงนี้ผมมีเทคนิคเสริมนิดนึงนะครับผมถ้าเกิดว่าเราจะข้ามหินตรงแถวนี้เนี่ยตรงหินก้อนใหญ่ก้อนนี้เนี่ยคือเราต้องเดินให้พุงเราเนี่ยมันไปติดกับหินเลยนะครับทุกคนถึงเราจะสามารถข้ามได้แบบไกลๆแบบนี้นะครับผมมันจะไม่เหมือนกับพวกหินก้อนเล็กๆคือเล็กๆนะครับที่เราไม่จำเป็นต้องเดินไปให้ติดกับหินแล้วเราก็สามารถข้ามได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าผมพูดว่าเดินไปให้พุงติดเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่แก๊กนะครับคือทุกตัวในเกมเนี่ยสามารถข้ามแบบนี้ได้หมดเลยนะครับผมที่เอา flicker มานะนี่ครับแล้วก็ตรงจุดนี้เนี่ยก็สามารถข้ามได้นะครับลักษณะของเทคนิคในการข้ามเนี่ยก็จะเหมือนกันนะพวกหินก้อนใหญ่ๆประมาณนี้นะครับก็คือเราเดินเนี่ยให้มันไปติดกับหินเลยนะแล้วก็ flicker ข้ามไปได้เลยครับผมคือเรากะระยะเนี่ยของปลาย skill ให้มันเกินมานิดนึงนะครับผมแบบลองกะกันดูนะครับว่า ประมาณไหนมันควรที่จะข้ามได้หรือข้ามไม่ได้ทุกคนก็ลองฝึกกันบ่อยๆดูนะครับเพราะว่ามันจะได้ช่ำแล้วก็ชำนาญนะครับทุกคนจะได้เอาไปใช้ในสถานการณ์จริงได้นะครับ เอาละครับทุกคนเรามาเปลี่ยนโหมดกันมานะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูแบบ advance แบบนี้กันบ้างนะครับผมคือมันแบบข้ามคือแบบน่าเกลียดเลยนะอันนี้ผมเรียกว่าน่าเกลียดเลยนะมือมันจะค่อนข้าง แบบเพิ่มระยะของ skill นะครับผมอันนี้มันจะใช้ flicker ทำไม่ได้นะครับอันนี้ผมจะพูดในกรณีที่แบบว่าตัวละครที่มี skill ในการเคลื่อนที่หรือกระโดดเนี่ยไกลประมาณไฮเตะแบบนี้นะครับผมซึ่งมันก็มีอยู่หลายตัวมากนะแต่ผมก็อาจจะไม่ได้หยิบยกมาให้ทุกคนดูนะครับผมจะยกตัวอย่างเป็นไฮเตะละกันนะมันจะได้แบบว่าเห็นภาพจะชัดนะเพราะไฮเตะเนี่ยมัน skill ลำมันเนี่ยมันค่อนข้าง เฟี้ยวเงาะมากนะทุกคนตรงนี้เนี่ยทุกคนนะครับผมอยากทุกคนเนี่ยลองกะแล้วก็ลองสังเกตกันดูนะครับว่าเราควรจะยืนในระยะประมาณตรงไหนแล้วก็กะระยะ skill เนี่ยประมาณตรงไหนนะครับทุกคนมาที่อย่างแรกเลยครับผมตำแหน่งที่ทุกคนควรจะยืนนะครับผมคือประมาณตรงพุ่มนี่นะประมาณกลางๆประมาณตรงนี้นะครับจริงๆมันขึ้นไปข้างบนนิดๆหรือลงมาข้างล่างหน่อยๆเนี่ยมันก็สามารถข้ามได้เหมือนกันนะแต่ว่าหลักๆเนี่ยทุกคนลองเล็ง skill มาแถวๆประมาณ ตรงที่มันเป็นเงาพุ่มตรงประมาณกลางๆหินตรงนี้นะครับผมคือพยายามเล็งมาให้มันเกินตรงนี้ประมาณนี้นะผมแล้วก็ระยะในการแบบว่าเล็งองศาให้มันตรงเนี่ยพยายามให้มันแบบว่า ขนานไปกับหินนะครับพยายามให้มันตรงๆไปกับหินเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะข้ามไปได้นะครับเอาจริงนะครับตัวละครที่มันสามารถข้ามขื่อนี้ได้เนี่ยมันก็มีอยู่เยอะมากเลยนะในเกมเราตัวละครที่มันแบบมี skill ในการเคลื่อนที่หรือกระโดดไกลๆประมาณไฮเตะแบบอย่างเช่นทาร่า เวเลสอะไรพวกนี้โตโร่ ulti โตโร่นะครับผมคือมันข้ามได้หมดเลยนะคือเนี่ยถ้าทุกคนแบบกะจังหวะแล้วก็ระยะให้มันดีนะครับผมคือมันข้ามได้เยอะมากนะตรงขื่อนี้นะครับ โอเคครับทุกคนต่อมาเนี่ยผมจะพามาดูจุดนี้นะครับผมก็คือการทำ แบบนี้นะฮะ แบบกระโดดข้ามไปแบบนี้เลยเรียกว่าบินไปเลยดีกว่านะทุกคน <laughs> มันแบบน่าเกลียดสุดๆเลยตรงนี้ยิ่งกว่าหินก้อนเมื่อกี้อีกนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยด้วยความที่แบบว่ามันค่อนข้างที่จะดูโกงแล้วก็ระยะของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเพิ่มเนี่ย มากเป็นประมาณ 2-3 เท่าได้เลยนะทุกคนจากระยะ skill มันที่กระโดดไปแค่นั้นนะครับเอาละครับทุกคนในเมื่อที่มันโกงขนาดนี้นะครับผมแต่ว่ามันก็ต้องแลกมากับการที่มันทำเนี่ยค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันนะครับก็คือการทำแบบนี้นะครับผมอย่างแรกเนี่ยทุกคนต้องมายืนอยู่ในพุ่มตรงจุดนี้นะครับแล้วก็พยายามยืนให้มันเนี่ยชิดๆกับหินตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ skill เนี่ยในการเคลื่อนที่ไม่ว่าจะตัวอะไรก็แล้วแต่ที่มันมี skill ไกลๆประมาณนี้นะครับผมเล็งไปที่แถวๆประมาณเจ้าต้นไม้สีน้ำเงินอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรต้นไม้หรือดอกไม้เนี่ยที่เป็นสีน้ำเงินพยายามเล็งไปที่ประมาณตรงนั้นนะครับผมหรือเลื่อยไปด้วยก็ได้นะครับผมแล้วก็พยายามออกไปทางเฉียงขวานิดนึงนะครับผมแล้วก็ปล่อย skill ได้เลยครับผมตรงนี้มันก็จะทำการกระโดดบินไปเลยนะครับทุกคน ซึ่งนะครับผมการทำแบบนี้เนี่ยมันก็สามารถทำได้ทั้งสองฝั่งเลยนะเพราะมันเป็นหินก้อนเดียวกันนะครับแต่มันแค่กลับกันคนละด้านนะครับผมก็คือทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะทำได้นะครับผมส่วนการเล็งก็เหมือนกันเลยครับผมคือเล็งไปที่ประมาณเจ้าดอกไม้สีน้ำเงินเนี่ยตรงนี้แล้วเราก็ปล่อยไปได้เลยครับผมตรงนี้เนี่ยมันสามารถทำได้หลายตัวมากนะเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่ามีตัวอะไรเนี่ย ที่มันสามารถกระโดดข้ามหินแบบนี้ได้บ้างนะครับ
ถ้ากล้าก็เข้ามา
โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ความรู้แล้วก็เทคนิคอะไรกันไปบ้างนะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับว่าแต่ละจุดเนี่ยเราควรจะเล่นอะไรแบบไหนนะครับส่วนใหญ่มันก็ทำได้ค่อนข้างหลายขื่อมากนะทุกคนหินใน Rov ของเรานะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ